กลับมาพบกับรายการ Dr.Kids กันอีกครั้ง วันนี้เราจะพาน้องๆมาทำความรู้จักกับหมอเวชศาสตร์ฉุกเฉิน หรือเรียกสั้นๆว่าหมอฉุกเฉินนั่นเองครับ แล้วหมอฉุกเฉินเขาต้องทำอะไรบ้าง ตามน้องบอสไปดูกันเลยครับ
วันนี้น้องบอสมาตรวจเหรอครับเนี่ย
เปล่าค่ะ ผมอยากรู้ว่า หมอฉุกเฉินเนี่ยเขาทำงานกันยังไงครับ
ก็หมอฉุกเฉินก็ทำงานประจำห้องฉุกเฉินนะครับ ก็ดูแลเฉพาะเคสที่ฉุกเฉินเร่งด่วน หรือว่ามีโอกาสเสียชีวิตนะครับ
แล้วผู้ป่วยฉุกเฉินส่วนใหญ่นะคะเขาฉุกเฉินแค่ไหนอะ
ผู้ป่วยที่มาห้องฉุกเฉินก็มีหลายระดับนะครับ ก็จะมี 5 ระดับนะครับ ระดับหนึ่งคือรุนแรงที่สุดนะกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่หัวใจหยุดเต้นนะครับ ต้องปั๊มหัวใจ ต้องช็อคไฟฟ้าหัวใจ ต้องใส่ท่อช่วยหายใจนะครับ ต้องดูแลรักษาเบื้องต้นทันทีนะครับ ส่วนกลุ่มที่ 2เนี่ยคือมีความเสี่ยง
ครับ
เช่น มีโรคหลอดเลือดหัวใจนะครับ เจ็บหน้าอกมาหรือแขนขาอ่อนแรงเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ กลุ่มนี้ก็ต้องดูแลอย่างรวดเร็วนะครับ
ครับ
ส่วนกลุ่มที่3เนี่ยคือกลุ่มที่มีความเสี่ยงถ้าเกิดต้องรอนาน เช่นน้องบอสเคยได้ยินคำว่าไส้ติ่งอักเสบไหมครับอ่ากลุ่มที่ปวดท้องอะไรเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่3นะครับ
ครับ
ส่วนกลุ่มที่ 4 กับ5เนี่ยเป็นกลุ่มที่สามารถรอตรวจได้นะครับ จะเป็นกลุ่มเช่น มีไข้ปวดเมื่อยตามตัวอุบัติเหตุฟกช้ำหกล้มอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ผมขอไปลองขึ้นรถฉุกเฉินได้ไหมครับ
พร้อมยังครับเนี่ย
พร้อมแล้วครับ
ไปเดี๋ยวไปขึ้นรถฉุกเฉินกันครับ
โอ้โห นี่คือรถรับส่งผู้ป่วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นี่คือรถรับส่งผู้ป่วยนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่ารถ ambulance นะครับ ก็เอาไว้สำหรับรับส่งผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลนะครับบอสไปดูกันไหมว่าข้างในมีบุคลากรเป็นใครบ้างดีไหม
ครับ
ครับไปไปกันเลยครับโอเคระวังนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องบอสพี่บอยนะครับเป็น paramedic นะครับเป็นเจ้าหน้าที่ที่ออกช่วยเหลือคนไข้ข้างนอกโรงพยาบาล น้องบอสรู้ไหมครับว่ารถพยาบาลของเราในเนี้ยมีอุปกรณ์ช่วยเหลืออะไรบ้าง
ก็ต้องมีพวกเครื่องวัดความดัน พวกน้ำเกลืออะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ใช่แล้วครับ แต่ว่ามันมีมากกว่านั้นเยอะเลย มีตั้งแต่น้ำเกลือเอ่อที่วัดออกซิเจน แล้วก็มีอุปกรณ์พื้นฐาน ก็มีตั้งแต่อุปกรณ์การดาม อันนี้ใช้สำหรับดามคนไข้ที่แขนขาหัก แล้วก็เครื่องนี้สำคัญมากเลย เป็นเครื่อง defibrillation นะครับ สามารถวัดความดันได้ วัดระดับออกซิเจนในกระแสเลือดได้ ดูคลื่นไฟฟ้าหัวใจก็ได้นะครับ และที่สำคัญกว่านั้นคือสามารถช็อคไฟฟ้าคนไข้หัวใจหยุดเต้นได้ด้วย
แล้วกระเป๋าสีแดงเนี่ย มีทุกรถพยาบาลในแต่ละคันเลยไหม
กระเป๋านี้เป็นกระเป๋าสำหรับรถพยาบาลขั้นสูง บางอย่างที่เราเจอบ่อยๆ ก็จะเป็นตั้งแต่เข็มที่เราให้น้ำเกลือคนไข้นะครับแล้วก็อุปกรณ์ท่อช่วยหายใจ
อืม ค่ะ
น้องบอลอาจจะยังไม่เคยเห็น
อืม
จะเป็นอุปกรณ์ที่ขั้นสูงมาก ซึ่งต้องอบรมแล้วก็เรียนให้ชำนาญถึงจะทำได้นะครับ
แล้วถ้าวันนี้ผมอยากลองเป็นคนไข้ฉุกเฉินดูได้ไหมครับ
ได้เลยครับน้องบอส
ครับงั้นเดี๋ยววันนี้หมอจะรอให้น้องบอสเป็นคนไข้ที่มีไข้สูงมากๆดีไหมครับ
ครับผม
ครับ อ่าเดี๋ยวอันดับแรกน้องบอสนอนบนเตียงก่อนนะครับอ่าพี่บอยช่วยหน่อยครับ
ได้
ที่สำคัญจะวัดออกซิเจนในเลือดด้วยนะครับ ว่าออกซิเจนในเลือดเนี่ยเป็นยังไงเนาะจะเสียบที่ปลายนิ้วอ่าเดี๋ยวบอสขอนิ้วหน่อยครับ อ่าโอเค ไม่เจ็บนะครับเอาวางได้เลยครับ
ไม่ โอ้จะช็อตจริงเหรอ
เจอครับ
จะช็อตจริงเหรอ
ไม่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 ช็อตจริงครับ
ไม่ได้ช็อตครับ อันนี้แค่ดูคลื่นไฟฟ้าหัวใจเฉย
อ่า พี่บอสติดเลยครับ จริงๆเวลาทำติดคลื่นไฟฟ้าหัวใจบนห้องบนรถฉุกเฉินต้องทำเร็วๆนะครับทำช้าๆอย่างนี้ไม่ได้เนาะอ่าเห็นไหมนี่คือหัวใจของเรา เดี๋ยวจะให้น้องบอสกดว่าความดันตัวเองนะครับ กดตรงนี้ได้เลยครับ กดปุ่มนี้นะครับปึ๊บอ่า ตอนนี้ออกซิเจนเท่าไหร่เอ่ย
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยนะครับหัวใจเต้นเท่าไหร่ครับ
หัวใจอยู่ในอ้อม
เต้นแปดสิบแปดสิบครั้งใช่ไหมครับ
เจ็ด
ครับ ตอนนี้ความดันประมาณร้อยเจ็ดเจ็ดสิบสามนะครับ ความดันน้องบอสปกติดีเนาะนะครับ ก็ระหว่างระหว่างนำส่งโรงพยาบาลเนี่ยเดี๋ยวหมอจะเปิดน้ำเกลือให้เนาะแล้วก็เจาะเลือดน้องบอสไปพลางๆนะครับ เจาะทิ้งได้ไหมไม่ได้นะครับ ต่อเสร็จแล้วก็จะเอาสายน้ำเกลือนะครับ ต่อด้านหลังของของเข็มนะครับ ก็จะให้น้ำเกลือน้องบอสนะครับ
ครับ
ต่อไปก็จะพาน้องบอสไปส่งห้องฉุกเฉินนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าห้องฉุกเฉินเราทำอะไรกันบ้างดีไหมครับ
ครับ ครับผม ครับผม
แหมแค่คุณหมอหยิบเข็มฉีดยาขึ้นมา น้องบอสของเราก็หน้าซีดซะแล้วละครับ แล้วแบบนี้คุณหมอจะพาน้องบอสไปทำอะไรกันต่อ ตามไปดูกันเลยครับ
ครับ ต่อไปก็จะเป็นทีมพี่หมอฉุกเฉินนะครับ จะมาตรวจน้องบอสนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นทีมพยาบาลที่ห้องฉุกเฉินเนี่ยมาทำการรักษาต่อไปเนาะ
ครับผม
นะครับ
แล้วถ้าเป็นกรณีที่ผู้ป่วยเนี่ยไม่หายใจแล้วจะทำยังไงครับ
ก็จะต้องไปรักษาอีกห้องนึงครับเรียกว่าห้องกู้ชีพนะครับ ก็จะมีการปั๊มหัวใจ การช็อคไฟฟ้าหัวใจ การใส่ท่อช่วยหายใจนะครับ
ครับ
เดี๋ยวพี่หมอจะพาน้องบอสไปลองหัดทำกันดูไหมครับ
ครับผม โอ้โห
โอเคครับนี่ไงครับหุ่นจำลองที่น้องบอสอยากจะฝึกปั๊มหัวใจนะครับ
อืม
ก่อนอื่นเนี่ยหมอขอแนะนำให้รู้จักกับพี่โอ๊ตก่อนนะครับ
ครับ สวัสดีคร
วันนี้พี่โอ๊ตจะเป็นคนสอนน้องบอสกดหน้าอกปั๊มหัวใจ
ับ
แล้วก็ใช้เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจสีเขียวอันนั้นนะครับ
ครับผม ครับผม
พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
โอเค เริ่มกันเลยครับ
อันดับแรกนะครับน้องบอสต้องเข้าไปปลุกเรียกเขาก่อนด้วยการตบที่บ่าแรงๆ เดี๋ยวน้องบอสลองปลุกเรียกดูครับ
ครับ
ลองทำดูครับ
คุณครับ คุณครับ
ตื่นไหมครับ
ไม่ตื่นครับ
ถ้าปลุกไม่ตื่นสิ่งต่อไปที่น้องบอสจะต้องทำคือร้องขอความช่วยเหลือครับ แล้วก็รีบโทร 1669 มีพลเมืองดีอยู่หนึ่งคนครับน้องบอสหันไปหาคุณหมอแล้วบอกคุณหมอโทรหนึ่ง
โทรเบอร์อะไรครับ
โทรหนึ่งหกหกเก้าครับ
โอเค ได้ได้เลยครับ
อ่าหลังจากมีคนโทรแจ้งเหตุให้แล้วน้องบอสก็กลับมาดูที่ผู้ป่วยต่อใช่ไหมครับ
ครับ
น้องบอสก็เปิดเสื้อผู้ป่วยออกแล้วน้องบอสก็เอียงหน้าลงมานิดนึง สังเกตการหายใจของเขาดูว่าหน้าอกเขาขยับขึ้นลงไหมขึ้นลงไหมหน้าอกขยับไหมครับ
ไม่ขยับครับ
ไม่ขยับแสดงว่าเขาไม่หายใจใช่ไหมครับ สิ่งต่อไปที่น้องบอสจะต้องทำคือ
ทำ CPR ครับ
ใช่ครับน้องบอสเดี๋ยวเรามาเรียนรู้วิธีที่ถูกต้องกันลำดับแรกเราต้องวัดตำแหน่งที่เราจะกดหน้าอกก่อน
ครับ ครับ
น้องบอสเห็นกระดูก กึ่งกลางหน้าอกของผู้ป่วยไหมครับ เป็นกระดูกชิ้นใหญ่ๆใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วน้องบอสใช้ส้นมือครับ วางลงข้างไหนก็ได้ เห็นไหมครับว่าส้นมือของน้องบอสจะอยู่ระหว่างจุดตัด ระหว่างเส้นหัวนม แล้วก็กระดูกกึ่งกลางพอดี แล้วน้องบอสใช้อีกมือนึงครับ
ครับ
ประกบลงไปแบบนี้
แบบนี้
แขนน้องบอสจะต้องหนีบชิดเข้าหากัน และที่สำคัญคือต้องตั้งฉาก 90 องศากับหน้าอกผู้ป่วยแบบนี้ใช่เลย และที่สำคัญคือผู้ป่วยต้องนอนบนพื้นราบแล้วก็แข็งด้วย ถ้านอนบนเตียงนุ่มๆน้องบอสกดลงไปก็จะไม่มีแรงต้านกลับขึ้นมาใช่ไหมครับ กดลึก 5-6 เซนติเมตร
ครับ
ครับ แล้วก็กดเร็ว 100-120 ครั้งต่อนาที เวลาน้องบอสกดน้องบอสนับในใจก็ได้ครับ 1 และ 2 และ 3 และ 4
น้องๆจำเอาไว้เลยนะครับวิธีการปั๊มหัวใจหรือการทำ
1 และ 2 และ
CPR จะต้องช่วยผู้ป่วยให้ได้ภายใน 4 นาที ไม่อย่างนั้นแล้วผู้ป่วยจะขาดออกซิเจนไปเลี้ยงระบบต่างๆ ในร่างกายทำให้เกิดผลเสียตามมาได้นะครับ
น้องบอสเหนื่อยไหมครับ
มากมากครับ
ครับ ในความเป็นจริงแล้วถ้าน้องบอสร้องขอความช่วยเหลือมีคนที่อยู่ใกล้เคียง สามารถทำอ่าเขาทำ
ครับ
CPR เป็นสามารถมาช่วยน้องบอสได้ เราจะเปลี่ยนกันทุก 2 นาที หรือว่าถ้าน้องบอสเหนื่อยก่อนก็ร้องขอให้เขามาช่วยก่อนได้
ครับผม
แล้วอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่จะเพิ่มโอกาสรอดชีวิตให้กับผู้ป่วยคือเครื่อง AED น้องบอสเคยเห็นเครื่อง AED ไหมครับ
ไม่เคยครับ
น้องบอสรู้ไหมว่าเครื่อง AED คืออะไรครับ
ก็ AED ก็
อ่า AED คือ Automate External Defibrillator กระตุกไฟฟ้าหัวใจแบบอัตโนมัติ เครื่อง AED เหมือนที่น้องบอสเห็นในหนังใช่ไหมครับ
อืม
ที่คุณหมอเอาแผ่น
ครับ
paddle มาถูๆกัน แล้วก็ช็อกบนหน้าอกผู้ป่วย
อืม
แล้วผู้ป่วยก็เด้งขึ้นมา นี่คือเครื่องนั้นเลย
ครับ
แต่ว่าอยู่ในรูปแบบของอัตโนมัติ แล้วก็ประชาชนทั่วไปสามารถใช้ได้
ครับผม
ถ้ามีคนกดหน้าอกอยู่ใช่ไหมครับ สิ่งแรกที่มาถึงคือน้องบอสต้องกดปุ่มเปิดเครื่องครับ ลองกดดู น้องบอสก็ต้องเปิดฝา แล้วก็จะมีแผ่นนำไฟฟ้า 2 แผ่นที่น้องบอสจะต้องติดบนหน้าอกของผู้ป่วย
ติดแผ่นอิเล็กโทรด
ครับ
มีรูปให้ด้วยเห็นไหมครับน้องบอสลองติดตามรูปได้ไหมครับ อ่าไหนลองติดสิครับตรงนี้คือ
อันนี้
ใต้กระดูกไหปลาร้าขวาเห็นไหมครับ กระดูกไหปลาร้าขวาคือตรงนี้
ติดแผ่นอิเล็กโทรด
แล้วก็อีกหนึ่งแผ่นครับติดใต้ชายโครงซ้าย
ตรงนี้
ห้ามแตะต้องผู้ป่วย กดปุ่มช็อค
อ่า ก่อนที่น้องบอสจะกดทุกครั้ง น้องบอสจะต้องดูว่าไม่มีใครสัมผัสตัวผู้ป่วย
ห้ามแตะต้องผู้ป่วย กดปุ่มช็อค
โดยน้องบอสจะต้องพูดว่าฉันถอย
ฉันถอย
คุณถอย
คุณถอย
แล้วก็ทุกคนถอย
ห้ามแตะต้อง
ทุกคนถอย
แล้วก็ต้องมองด้วยว่าไม่มีใครสัมผัสตัวผู้ป่วยจริงๆ
ผู้ป่วย
แล้วน้องบอสค่อยกดปุ่ม
ผู้ป่วยได้รับการช็อกให้เริ่ม CPR
อ่าไหนน้องบอสลอง CPR ต่อสิครับ เหมือนที่พี่สอนไปเมื่อกี้เลย พอน้องบอสทำ
ครับ
CPR ต่อไปเรื่อยๆ 2 นาที เครื่องก็จะวิเคราะห์ใหม่
ทำ CPR ต่อไป
วิเคราะห์ในที่นี้คือวิเคราะห์คลื่นไฟฟ้าหัวใจของผู้ป่วย
แล้วคนที่เขาโดนช็อตเนี่ย เขาจะเจ็บไหมครับ
ในระหว่างนี้ที่หัวใจหยุดเต้นไปเราช็อคไฟฟ้าไปก็ไม่ได้ทำให้เขาเจ็บครับ แล้วก็แผ่นตรงนี้มีแผ่นเจลคอยอลดความร้อนจากพลังงานที่ปล่อยไปครับ ก็ไม่ทำให้ผู้ป่วยบาดเจ็บนะครับ ก็เครื่องนี้เหมือนเครื่อง AED เลยที่เมื่อสักครู่นี้น้องบอสมาช็อคไฟฟ้าหัวใจของผู้ป่วยใช่ไหมครับแต่ว่าเครื่องนี้เป็นสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ที่มีฟังก์ชันอื่นๆ
ครับ
เพิ่มเติมมากมาย เช่น อ่าสามารถติดแผ่นนำไฟฟ้าเพื่อดูคลื่นไฟฟ้าหัวใจของผู้ป่วย ณเวลาปัจจุบันได้แล้วก็เราจะได้ให้การรักษาในแต่ละวิธีที่แตกต่างกันไปครับน้องบอสลำดับแรกนะครับ
ครับ
เราก็จะหยิบ paddle ออกมาครับ หยิบ paddle ออกมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้น้องบอสลองถือดูนะครับ
ครับ
จับไปแบบนี้ครับ แล้วน้องบอสก็ต้องวางเหมือนที่เราวางใน AED เลยจำได้ไหมครับ AED วางยังไง
ครับ
คือใต้ไหปลาร้าข้างขวาใช่ไหมครับ แล้วก็ใต้ชายโครงด้านซ้ายแบบนี้นะครับ
ครับ
อ่าช็อคไฟฟ้าหัวใจด้วยพลังงานกี่จูลครับ
Energy
อ่าหนึ่งสองสามก่อนครับ อ่านั่นแหละครับ เก่งมาก ช็อกเสร็จแล้วปุ๊บก็ต้องมาปั๊มหัวใจต่อนะครับน้องบอสปั๊มต่อเลย โอเคสองนาทีผ่านไปครับ
เห็นคลื่นไฟฟ้าหัวใจของผู้ป่วยไหมครับ
คนไข้กลับมา เต้นกี่ครั้งครับ
แปดสิบเอ็ดครับ
โอเคคนไข้รอดชีวิตแล้วนะครับอ่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งมากเลย
แปดสิบ
ครับน้องบอสต้องตั้งใจเรียนนะครับ แล้วก็สอบติดหมอให้ได้เนาะแล้วก็จบไปเป็นหมอที่ดีให้ได้นะครับ
ครับ ครับ ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ ขอบคุณคร
คัรับ
บขอบคุณครับ
วันนี้นอกจากได้เรียนรู้การทำงานของหมอฉุกเฉินกันแล้ว ยังได้ความรู้ไปเต็มๆอีกด้วย น้องๆสามารถเอาไปปรับใช้ในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินได้นะครับ ส่วนสัปดาห์หน้ารายการ Dr.Kids จะพาไปดูการทำงานของคุณหมอท่านไหน ห้ามพลาดนะครับ
วันนี้เนี่ยบอสสนุกมากเลยครับเพราะบอสได้เรียนรู้อุปกรณ์บนรถ ambulance แล้วก็ได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับการปั๊ม CPR ที่ถูกวิธี แล้วก็บอสได้รู้อีกว่าเวลาเราเจอสถานการณ์จริงเนี่ย เราต้องโทรเบอร์ 1669 ครับผม